สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคน อันนี้ก็พบกับช่องสะใภ้อุดร ชาแนล เหมือนเดิมค่ะ แปลงนี้ข้าวหนามาก ข้าวไร่แต่หนามาก ดูฟาง ดูข้าว ดู รวงเขา คือ หนามากสูง ตรงนี้คือล้มทับแบบหนาเลย เปียกด้วยนะคะ ล้มทับเป็นชั้นๆ มีคนเขา พูดมาว่า รอบเครื่องแค่นี้เร่งแค่ 2,000 นี่คือ เจอข้าวหนาข้าวล้มไปไม่รอดแน่นอน เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู รอบเครื่องตอนมาเกี่ยวข้าวล้มตรงนี้ ที่หนาๆเนี่ย ว่ารอบเครื่องแค่ 2,000 มันจะไปรอดหรือเปล่า เราแต่งมา เกี่ยวรอบเครื่องแค่นี้จะสภาพไหนเราก็เร่งแค่นี้ เดี๋ยวรอดู ตอนรถวนมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นมาดู ตอนเกี่ยวข้าว ล้มแล้วก็หนาๆเนี่ย เร่งรอบแค่นี้จะไปรอดหรือเปล่า งั้นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่องสะใภ้อุดรชาแนลคันนี้รถแต่ง ของเราเอง ช่องของเราเอง ทีมงานหนุ่มรถเร่แต่งราคาเป็นแสน แต่งมาตั้งราคาเป็นแสนจะเกี่ยวรอบแค่นี้ไปไม่รอดมันเป็นไปได้เหรอ รอดูนะคะ ฟังคอสปริงก็ได้ อยากรู้ว่ามันข้าวหนาขนาดไหน ฟังคอสปริงก็รู้ ถ้าทำงานเสียงดังๆนั่นคือข้าวหนามากๆรอดูค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูรอบเครื่อง ไม่บางคนไม่เชื่อดูคลิปแต่ว่าไม่เชื่อ ต้องมาลองขับ ท้าให้มาดูหน้างานเลยก็ได้ มันประหยัดจริงหรือเปล่า มันเกี่ยวรอบแค่นี้จริงหรือเปล่า
เนี่ยลงยูทูบอ่ะ
จ้า <laughs> เฮ้ยเขา ตอนมันเกิดมาใหม่ๆนึกว่ามันสิบ่มีเขามีแต่หญ้าไหม ตอนใหม่ๆนั่นหว่านแล้วนั่นจั่งใดจังหงาตึบเลยบัดนี้ สุดยอด คุณน่ะเพิ่นล้มทับกันเป็นสั้นพร้อมเด้นี่ ยังหนาเลย ตรงนี้ก็ล้มค่ะ หนามากแปลงนี้ ดู ข้าวนี่ท่วมหัว จะพาขึ้นไปดูรอบเครื่องนะคะ ว่ารอบ 2,000 เนี่ย เกี่ยวไปได้หรือเปล่า ข้าวหนาข้าวล้มเนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้ ฟังคอสปริง ว่าข้าวหนาขนาดไหน หนามาก ตรงนี้คือล้มหนาทับกันเป็นชั้นๆเลย ข้างหน้ายิ่งหนาหนามากๆเลย แต่เราเกี่ยวรอบแค่นี้อ่ะ ไม่ต้องเร่ง รอบ โอเคเต็มแล้วเหรอ เป็นจักรอบ3 รอบเต็มป๊าบ สุดยอด นี่ค่ะ เกี่ยว1 2 3 4 รอบเต็มถังเต็มอุ้ม คือหนามากแปลงนี้ ฝั่งนี้ได้แค่3 รอบ แต่ ทางนี้ได้4 รอบ เต็มอุ้ม เราเกี่ยวรอบเครื่องแค่นี้ คือข้าวล้มข้าวยืนเราก็เกี่ยวแค่นี้แหละรอบ 2,000 นิดๆนี่แหละค่ะนี่คือที่มันล้มที่เราเกี่ยวไปตะกี้คือ เปียกด้วย ยังเปียกๆอยู่เลย แล้วข้าวก็สะอาดไหม ตีฟางสะอาดไหมก็ดู เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวบนรถ ตอนเทว่ามันสะอาดไหมเกี่ยวรอบเครื่องแค่ 2,000 เนี่ย
เขาเล่าหนาก็ยังเนาะ
เขางามคัก
เออ ขนาดไถอันห่างๆเด่นไถลาลาพร้อมเด่น
ตอนเกิดใหม่ๆหนูว่าแม่นสิบ่มีเขามีแต่หญ้าแม่
เออแล้ว
จังไหนจังป๊าบ
เขาเล่าแน่นดีขนาดว่าบ่มีหมองมันบ่ตายเลย
แน่น บ่มีหม่องตายเลย
เออมีหมองตายมันได้หมดเลย
นี่ค่ะ เกี่ยวรอบ
นี่ได้อุ้มแรงบ่ว่าท่านแม็กว่า
2,000 แล้ว ข้าวก็สะอาด ก็เราแต่งมา รอบแค่นี้ คือ ดูนะ
เม็ดงามผมเรียกของเรา
งามบ่มีเม็ดตายเม็ดขาว
มีเม็ดขาว
จักไรประมาณจักไร ประมาณจักไร
ที่อะไร เนี่ย
เกี่ยวได้3รอบ รอบที่4ฟังนี่ได้รอบที่4นี่เต็มอุ้ม ดูข้าวค่ะสะอาดไหม
สวยไหม
ฮะ ข้าวสวยมาก ข้าวงามแห้ง แปลงนี่เราได้เขาแบบ ข้าวงามแห้ง บ่มีหม่องตายพร้อม
ให้ดูเราบ่ขาย เราตากไว้ถ้ากิน
ป้ากินเบิดป่ะนี่
ครับ
หลายอุ้มกระดอ
เราตากไว้ถ้าขายเนี่ยมันเป็นราคา
อ๋อ
หน้ามันแข็ง
จ้า ไปเถอะโจ๊กขาย โอเค หมดแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็เกี่ยวรอบแค่นี้แหละ 2,000 นี่แหละ
หายข้องใจหรือยังคะ เกี่ยวรอบ 2,000 นิดๆ ข้าวล้มข้าวหนา จะไปรอดหรือเปล่า ตามคลิปเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รถของเราเองช่องของเราเองค่ะ